เฮ็ดหยังน่ะ
ฉีกปลาแดก ปลาแดกอุบลแซ่บแซ่บปลาแดกเจเดียว
บ่ฉีกก็เสียดาย
อืมบ่เสียกเสียดายเสียดาย
เปล่า ไปป่น
แซ่บแซ่บเจเดียวเว้ย
กูเดียว
คนหลายๆเด้อ อันนี้กินเจ้าเนี่ย แซ่บ
เดิน พ่อหลามา
อาหารพ่ออาหารแม่
แซ่บอยู่
อาหารพ่ออาหารแม่อืม
คือกันกับซอยจุ๊นั่นล่ะ
อืม
กินแล้วลงมาได้เลย
แซ่บเลยเนาะ
อิ่มไปแม่
แซ่บอยู่
กูว่า กูบ่กล้าเอิ้นมึงดอกต้นมันได้กินเห็นตีน
มาลูก
จ้อยกับมาน้ำหมูติ เพราะว่ามันไปต้องต้นเขาก็เงิน